สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง TTK Studio กับโคนันเดอะซีรีส์ปีที่ หก ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ถึง สองร้อยเก้าสิบห้า และเราจะมาพร้อมกับ สอง คดีต่อเนื่อง กับคดีแรกคดีของนักสืบที่ถูกฆาตกรรม และได้ทิ้ง Dying Message ไว้เป็นวงกลมกากบาทและสามเหลี่ยม กับคดีที่สองของคุณยายผู้รักแมวที่ได้หายตัวไปอย่างลึกลับโดยที่เธอนั้นได้กุมความลับการฆาตกรรมเอาไว้ คำเตือนคลิปนี้มีการสปอย ใครที่ชอบรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย และถ้าใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย เปิดมาที่โรงเรียนมัธยมปลายเทตัน โดยรันนั้นที่กำลังเรียนก็ได้คิดถึงชายที่สวมหมวกไหมพรมที่เหมือนเธอนั้นเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ขณะที่เธอกำลังเหม่ออยู่นั้นก็โดนอาจารย์โจดี้ทัก เพราะว่าไม่ตั้งใจเรียน อาจารย์โจดี้นั้นจึงให้รันหาความหมายของคำว่า X ที่กำลังสอนอยู่ และให้มาตอบในวันพรุ่งนี้ โดยอาจารย์โจดี้นั้นก็ใบ้ว่ามันคือสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนต้องควรรู้ ตัดมาที่หลังเลิกเรียน รันก็ได้ให้โคนันช่วยคิดว่า X นั้นมันคืออะไร โคนันที่ช่วยคิดอยู่นั้นก็นึกถึงตัวแทนของค่าด้วย X ของคณิตศาสตร์ หรือไม่ก็ X เรย์ก่อนโคนันจะนึกถึงจดหมายของคุณแม่ที่ลงท้ายด้วย เอ็กซ์ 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 ซึ่งโคนันก็เคยลองถามคุณแม่แล้ว แต่คุณแม่นั้นก็ไม่ยอมบอก ขณะนั้นอาจารย์โจดี้ก็ได้บังเอิญผ่านมาพอดี ที่เธอนั้นมีเรื่องจะถามโซโนโกะและรัน ตัดมาที่ร้านกาแฟ อาจารย์โจดี้ก็ได้ถามรันและโซโนโกะว่าสักพักมานี้เจอคนโรคจิตบ้างไหม ที่เป็นคนที่คอยไล่ตาม แต่ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่เจอ ซึ่งอาจารย์โจดี้ยังบอกอีกว่าถ้าเกิดเจอคนที่คอยตามให้โทรหาอาจารย์โจดี้ทันที ขณะนั้นตัวข้างๆที่คุยโทรศัพท์ก็ได้คุยเสียงดังด้วยความตกใจ ซึ่งปลายสายนั้นได้บอกว่ามีคนสะกดรอยตามมา และดูเหมือนที่ปลายสายนั้นจะเป็นนักสืบที่สืบอะไรบางอย่าง ทำให้คุณคิดซึงิได้บอกว่าจะจ่ายเงินให้สี่เท่า และให้รีบนักสืบมาที่ร้านกาแฟทันที พร้อมกับบอกชื่อและหลักฐาน ส่วนทางปลายสายนั้นเมื่อวางโทรศัพท์และกำลังจะไปที่ร้านกาแฟ ก็ถูกใครคนหนึ่งได้นำมีดวิ่งมาแทงที่บันไดเลื่อนเพื่อปิดปาก แต่ด้วยความบังเอิญไฟในตึกก็ดับพอดี ก่อนจะติดขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับเสียงกรี๊ดของคนในตึกที่ได้พบศพของชายคนหนึ่งในสภาพเสียชีวิต โดยกอดซองเอกสารไว้ และบนซองเอกสารก็มีสัญลักษณ์วงกลมกากบาทสามเหลี่ยม ตัดมาที่ตำรวจที่มาถึงผู้ตายชื่อชูโจคาซึโนริ เป็นผู้จัดการสำนักงานนักสืบเอกชน สาเหตุการตายคือถูกแทงที่ท้องหนึ่งครั้ง ส่วนเรื่องไฟดับนั้นเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่มันเกิดขึ้นจากการทดสอบระบบไฟฟ้าที่ดับไม่ถึงหนึ่งนาที คนร้ายคงใช้เวลาที่ไฟดับวิ่งหนีไป ผู้ตายที่ยังมีแรงอยู่ก็คงเขียน dying message ทิ้งไว้เพื่อชี้ตัวคนร้ายขณะนั้นหน่วยพิสูจน์หลักฐานก็ได้บอกว่าในมือถือของผู้ตายนั้นมีการโทรมาเมื่อสามสิบนาทีก่อนที่เมื่อตำรวจนั้นโทรกลับไปมันก็ได้ดังขึ้นที่คุณคิสึงูเขานั้นอยู่ในร้านกาแฟกับพวกรันในตอนเกิดเหตุซึ่งโซโนโกะและรันก็จำได้ว่าคุณคิสึงุนั้นดูตกใจมากในตอนคุยโทรศัพท์ตัดมาในการให้การของคุณคิสึงูคุณคิสึงูนั้นได้จ้างนักสืบให้สืบเรื่องของบริษัทเพราะว่ามีพนักงานบางคนได้แอบยักยอกเงินเป็นจำนวนมากซึ่งบริษัทที่ว่านั้นก็อยู่ตั้งแต่ชั้นแปดถึงชั้นสิบของตึกนี้คุณคิสุจินั้นได้นัดผู้ตายมาที่ร้านกาแฟเพื่อส่งหลักฐานและรายชื่อผู้ยักยอกเงินในบริษัทแต่เมื่อถึงเวลานัดผู้ตายก็ไม่มาสักทีก่อนจะพบว่าเป็นศพที่บันไดเลื่อนส่วนซองเอกสารของผู้ตายนั้นตำรวจก็พบว่ามันมีแค่ซองส่วนเอกสารข้างในนั้นมันหายไปทำให้ทางตำรวจคิดว่าคดียักยอกเงินและคดีฆาตกรรมนั้นคนร้ายต้องเป็นคนเดียวกันคนร้ายหลังจากฆ่าผู้ตายคงกลับไปที่บริษัทพร้อมกับหลักฐานการยักยอกเงินส่วนคุณคิสึงิก็ไม่รู้ว่าใครคือคนยักยอกเงินแต่ก็พอมีรายชื่อคนที่น่าสงสัยที่มีมากถึงห้าสิบแปดคนซึ่งเป็นการยากมากในการตรวจสอบทั้งหมดเบาะแสเดียวที่มีก็คือวงกลมกากบาทและสามเหลี่ยมเท่านั้นตัดมาที่ตำรวจได้ตรวจสอบ dying message วงกลมกากบาทสามเหลี่ยมมันเป็นเรื่องของผู้ตายจริงๆและก็มีรอยนิ้วมือผู้ตายด้วยและจากพยานที่เห็นเหตุการณ์ผู้ตายนั้นถูกแทงก่อนที่ไฟจะดับตรงหน้าบันไดเลื่อนพอไฟติดคนร้ายก็หยิบซองเอกสารไปและวิ่งไปทางด้านบนผู้ตายคงเขียน dying message ตรงทางขึ้นก่อนศพนั้นจะไหลไปอยู่ทางด้านบนบันไดเลื่อนทำให้ทุกคนนั้นต้องไขว่าวงกลมกากบาทสามเหลี่ยมนั้นมันคืออะไรซึ่งรันที่คิดอยู่นั้นก็นึกถึงกากบาทที่อาจารย์โจดี้หาคำตอบแต่อาจารย์โจดี้ก็บอกว่ามันไม่ใช่โดยที่หมวดทางนี้ที่ได้ฟังก็รู้ว่ากากบาทนั้นคืออะไรเพราะเขาเองก็เคยได้มันมาบ่อยๆในท้ายจดหมายขณะนั้นโคนันที่หาหลักฐานก็ได้พูดขึ้นมาว่ามันอาจไม่ได้มีแค่วงกลมกากบาทสามเหลี่ยมก็ได้เพราะขอบซองเอกสารนั้นมันมีคราบเลือดติดอยู่ผู้ตายอาจเขียนอย่างอื่นไปด้วยตำรวจจึงได้ตรวจสอบบันไดเลื่อนทุกซอกทุกมุมก่อนหมวดชิบะจะเข้ามาและบอกว่าพบเสื้อโค้ทของคนร้ายในห้องน้ำที่ชั้นห้าแต่ก็ไม่พบซองเอกสารที่หายไปและจากการสอบถามที่อยู่ของพนักงานบริษัททุกคนจากผู้ต้องสงสัยห้าสิบแปดคนก็เหลือแค่สามสิบเอ็ดคนเท่านั้นที่ไม่มีหลักฐานที่อยู่ในเวลาเกิดเหตุส่วนทางด้านหมวดทางนี้ก็พบ dying message ที่บันไดเลื่อนจริงๆมันเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมทำให้ตำรวจนั้นมึนเข้าไปอีกก่อนโคนันจะสังเกตเห็นว่า สี่เหลี่ยมนั้นมันใหญ่กว่าวงกลมกากบาทสามเหลี่ยมอีกตัดมาที่ทางด้านหมวดทางนี้ที่สารวัตรสั่งให้ไปช่วยหมวดชิบะขณะนั้นรันก็ได้ลากหมวดทางนี้เพื่อมาถามเรื่องเครื่องหมายกากบาทที่เธออยากรู้ตัดมาที่ทางด้านโคนันได้พยายามหาหลักฐานจนถูกคุณตำรวจพาตัวออกมาหลายรอบอาจารย์โจดี้ที่เห็นอยู่นั้นก็ได้ล้อโคนันว่าเหมือนกับนกกระจอกเทศเพราะในตอนที่โคนันแอบอยู่ข้างกระเป๋าโคนันก็แอบไม่มิดจนถูกเจอตัวในอเมริกานั้นเขาเรียกคนแบบนี้ว่านกกระจอกเทศที่มีนิสัยเวลามีภัยจะซ่อนแต่หัวไว้อย่างเดียวโคนันที่ได้ฟังก็เอะใจอะไรบางอย่างก็รู้แล้วว่าคนร้ายคือใครในผู้ต้องสงสัยทั้งสามสิบเอ็ดคนโคนันจึงได้บอกใบ้กับสารวัตรเกี่ยวกับเรื่องการปิดด้านบนของตัวอักษรและชื่อย่อในเวลาที่เร่งรีบจนสารวัตรเข้าใจความหมายของสี่เหลี่ยมวงกลมกากบาทสามเหลี่ยมที่มันตรงกับชื่อหนึ่งในผู้ต้องสงสัยคนคนนั้นเขาชื่อคุนิโยชิบุนตะและเมื่อใช้นิ้วปิดด้านบนก็จะได้สี่เหลี่ยมวงกลมกากบาทสามเหลี่ยมผู้ตายนั้นได้เขียนชื่อเต็มของคนร้ายไว้แต่มันคงถูกดึงออกไปเพราะส่วนด้านบนนั้นคงเขียนติดไว้กับเอกสารที่คนร้ายนั้นได้ขโมยไปนั่นเองสารวัตรจึงไปที่บริษัทที่อยู่ด้านบนเพื่อหาคุณคุนิโยชิซึ่งโคนันก็ได้ตามมาและเห็นเครื่องทำลายเอกสารตัดมาที่ทางสารวัตรได้ทำการสอบปากคำคุณคุนิโยชิแต่คุณคุนิโยชิก็ได้ปฏิเสธทุกอย่างและตอนนี้ก็ไม่มีหลักฐานมัดตัวคุณคุนิโยชิก่อนหมวดทางนี้จะเดินเข้ามาพร้อมกับเอกสารที่ถูกทำลายทิ้งในเครื่องทำลายเอกสารซึ่งมันก็ตรงกับซองเอกสารที่อยู่กับผู้ตายและเอกสารนี้จะต้องมีรอยนิ้วมือของคนร้ายแน่นอนทำให้คุณคุนิโยชิสารภาพว่าเขานั้นเป็นคนยักยอกเงินและฆ่าผู้ตายทิ้งเขาแค่อยากได้เงินเพื่อให้ภรรยาและลูกภูมิใจจึงได้เริ่มยักยอกเงินจนเป็นนิสัยทำให้คดีนี้คลี่คลายลงด้วยดีส่วนรันนั้นก็ได้รู้ความหมายของ X และเธอนั้นก็ได้ส่งข้อความหาชินิจิที่ลงท้ายด้วยคำว่า เอ็กซ์ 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 และดูเหมือนอาจารย์โจดี้จะเริ่มสงสัยตัวโคนันแล้วที่ฉลาดเกินเด็กก็จะตัดมาที่ตอนท้ายที่เบลม็อตหนึ่งในสมาชิกขององค์กรชุดดำได้ส่งข้อความหายีนโดยลงท้ายด้วยว่า เอ็กซ์ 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 และมันจะเฉลยว่ามันคือสัญลักษณ์แห่งความรักของหญิงสาวก่อนเบลม็อตจะปาลูกดอกไปที่รูปหนึ่งใบนั่นคือลูกของเชอรี่ผู้ทรยศที่ข้างๆก็ยังมีลูกของโคนันและรันอีกด้วยแล้วก็จบคดีชื่อย่อที่รีบซุกซ่อนตอนแรกและตอนจบ เปิดมาที่เกนตะมิซึฮิโกะได้พูดคุยกับโคนันเพราะว่าอายุมินั้นมีท่าทางแปลกๆที่แอบไปเจอคนที่ชื่อบูธกับแจ็คกี้ที่สวนสาธารณะทุกวันทำให้เกนตะและมิซึฮิโกะที่หึงจึงได้แอบตามอายุมิมา ก็จะเห็นว่าอายุมิได้อยู่กับคุณยายคนหนึ่งและได้เล่นเกมเลี้ยงไม้ขีดกับคุณยายก่อนคุณยายจะตะโกนเรียกแมวจรจัดที่คุณยายดูแลที่มันจะมีหลายตัวมากๆและทำให้รู้ว่าบูธและแจ็คกี้นั้นก็คือแมวจรจัดที่คุณยายคนนี้เลี้ยงไว้เธอชื่อโอโมริชิซุกะขณะที่กำลังให้อาหารแมวก็ได้มีคนคนหนึ่งวิ่งมาด้วยท่าทางโมโหเขาชื่อยาบูจิโจจิที่ได้โมโหแมวที่ชื่อบูธเพราะบูธนั้นได้ไปฉี่ที่รถของคุณยาบูจิก่อนคุณยายจะพูดสวนกลับไปว่าคุณยาบูจินั่นเองแหละที่ผิดเพราะไปจอดรถในที่ห้ามจอดคุณยาบูจิที่โมโหก็จะสั่งสอนคุณยายแต่ก็โดนพวกเกนตะมาขวางไว้ทำให้เรื่องนั้นจบลงด้วยดีแต่มาที่แก๊งนักสืบเยาวชนได้พูดชมคุณยายที่มีความกล้าหาญในการปกป้องพวกแมวจรจัดคุณยายที่ได้ฟังก็ได้ตอบว่าเธอเองนะไม่ใช่คนดีขนาดนั้นแต่เป็นคนที่ขี้ขลาดหลังจากนั้นคุณยายก็ได้ฝากอาหารพร้อมกับอุปกรณ์ไว้กับอายุมิเพราะพรุ่งนี้คุณยายอาจไม่ได้มาที่นี่ด้วยอาการไขข้อที่ไม่ดีมิซึฮิโกะจึงแนะนำให้ไปอาบน้ำแร่เพื่ออาการจะดีขึ้นซึ่งคุณยายก็ได้บอกว่าเธอนั้นเคยไปอาบบ่อยๆที่อีสึตัดมาในวันต่อมาอายุมิก็ได้มาให้อาหารแมวจรจัดที่คุณยายวันนี้ก็ไม่ได้มาแถมแมวที่ชื่อบูธก็ได้หายตัวไปอายุมิที่เป็นห่วงคุณยายจึงได้ไปที่บ้านของคุณยายแต่ก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในห้องเลยก่อนโคนันจะบอกว่าคุณยายคงไม่ได้กลับมาที่บ้านตั้งแต่เมื่อวานเพราะมีหนังสือพิมพ์ของเมื่อวานสอดอยู่ในช่องที่ถ้าคุณยายนั้นกลับมาเธอคงหยิบหนังสือพิมพ์เข้าไปในห้องแล้วส่วนเรื่องที่เธอนั้นจะไปอาบน้ำแล้วคงไม่ใช่โคนันจึงให้อายุมิโทรหาดับเพลิงมิซึฮิโกะโทรหาตำรวจและถามดูว่ามีคุณยายที่ชื่อโอโมริได้ประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่าส่วนเกนตะโคนันจะให้ไปตรวจสอบคนที่ชื่อยาบูจิที่ทะเลาะกับคุณยายในเมื่อวานส่วนโคนันเองจะไปสอบถามเพื่อนบ้านของคุณยายดูและจากการสอบถามเพื่อนบ้านของคุณยายก็ได้รู้ว่าคุณยายนั้นไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนคุณยายนั้นจึงมาดูแลแมวจรจัดคุณยายมีคนคนหนึ่งที่สนิทด้วยเขาชื่อเอสกิเป็นคนชราที่อาศัยอยู่คนเดียวคุณยายจึงไปช่วยดูแลคุณเอสกิจนกระทั่งเมื่อหนึ่งเดือนก่อนคุณเอสกิเกิดลื่นล้มในห้องน้ำทำให้หัวฟาดจนเสียชีวิตที่มันนั้นเป็นอุบัติเหตุแต่มันก็เป็นเรื่องบังเอิญมากๆเพราะหัวของคุณเอสกินั้นฟาดกับขอบอ่างพอดีช่วงที่คุณเอสกิยังมีชีวิตอยู่คุณยายนั้นได้เรียกคุณเอสกิว่าสามีและไปเที่ยวอาบน้ำแร่ด้วยกันบ่อยๆที่อีสึซึ่งมันก็มีความสุขมากๆแต่คุณเพื่อนบ้านเองก็ไม่รู้ว่าบ่อน้ำที่ทั้งคู่นั้นไปอาบเป็นประจำอยู่ที่ไหนของอีสึแต่คนที่อาจจะรู้อาจเป็นหลานคุณเอสกิที่ย้ายเข้ามาอาศัยที่บ้านของคุณเอสกิได้ไม่นานตัดมาที่โคนันและมิซึฮิโกะที่มุ่งหน้าไปหาหลานของคุณเอสกิเพื่อสอบถามเกี่ยวกับโรงแรมที่คุณเอสกิกับคุณยายไปเที่ยวกันบ่อยๆส่วนมิซึฮิโกะจากการสอบถามตำรวจก็ไปพบคนที่ประสบอุบัติเหตุที่ชื่อโอโมริเลยส่วนหลานของคุณเอสกินั้นเขาชื่อโมจิซึกิเขานั้นไม่รู้ว่าโรงแรมนั้นที่ทั้งคู่ไปพักบ่อยๆคือที่ไหน ขณะนั้นพนักงานขนของก็ได้มาแจ้งคุณโมจิซึกิว่าตอนบ่ายสองของวันนี้จะมาขนล็อกเกอร์ไปทิ้งให้โดยที่คุณโมจิซึกิได้บอกว่าล็อกเกอร์นั้นมันเสียและเปิดไม่ออกจึงต้องทิ้งมันและได้จ้างพนักงานมาขนไปทิ้งส่วนในบ้านคุณเอสกินั้นก็มีรูปปั้นมากมายโดยมีรูปปั้นลิงสามตัวเป็นลิงไม่พูดลิงไม่ดูและลิงไม่ฟังตัดมาที่พวกแก๊งนักสืบเยาวชนได้รวมตัวกันเกนตะนั้นก็ไม่มีข้อมูลคุณยาบุจิเลยอายุมิที่เป็นห่วงคุณยายจึงจะโทรหาทุกโรงแรมในอีสึเพื่อหาคุณยายว่าอยู่ที่โรงแรมไหนแต่มันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะโรงแรมที่อีสึนั้นมันมีมากจนนับไม่ถ้วนขณะนั้นบูธที่หายไปก็ได้เดินเข้ามาซึ่งที่คอของบูธนั้นก็มีผ้าของคุณยายติดอยู่ด้วยทุกคนจึงได้คิดว่าบูธคงอยู่กับคุณยายแต่เมื่อโคนันสำรวจที่ผ้าพันคอก็ได้พบตัวอักษรแปดตัวพร้อมกับคราบเลือดที่มันหมายความว่าคุณยายคงถูกจับขังไว้ที่ไหนสักแห่งคุณยายจึงได้เขียนตัวอักษรเพื่อบอกสถานที่ที่ถูกจับและได้เขียนเป็นรหัสเพราะกลัวคนร้ายนั้นมาเห็นซึ่งอายุมิที่เล่นเกมไขปริศนาคุณยายบ่อยๆก็ได้จำได้ว่ามันต้องเติมขีดลงไปเพื่อเปลี่ยนความหมายทำให้โคนันเริ่มเติมขีดและเรียงข้อความจนได้คำว่าสาเหตุที่สามีถูกฆ่าก็คือรูปปั้นลิงสามตัวและจากข้อความโคนันก็ได้คิดว่าคุณเอสกิคงถูกฆ่าโดยรูปปั้นลิงสามตัวคุณยายที่รู้ความลับนี้จึงถูกคนร้ายจับตัวไปเพื่อปิดปากคนร้ายนั้นน่าจะเป็นหลานของคุณเอสกิที่ชื่อโมจิซึกินั่นเองก่อนที่ภาพจะตัดมาที่คุณยายได้ถูกช่วยไว้โดยตำรวจซึ่งคุณยายก็ถูกกักขังในล็อกเกอร์ที่จะนำไปทิ้งในตอนบ่ายสองและจากคำให้การของคุณยายก็ทำให้คุณโมจิซึกิถูกจับหลักฐานก็คือคราบเลือดที่ติดตรงรูปปั้นลิงสามตัวที่ใช้ในการตีหัวคุณเอสกิจนเสียชีวิตทำให้เรื่องจบลงด้วยดีก่อนจะเข้าเครดิตที่คุณยาบุจินั้นได้มาขอโทษคุณยายและบูธพอรถของเขานั้นเกือบถูกขโมยไปแต่ก็ได้บูธช่วยไว้แล้วก็จบคดีคุณยายเจ้าปัญหาหายตัว ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยและวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ